วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับเปิดรังโจร อี พี สาม สำหรับวันนี้ก็ผมไม่ได้มาอวดของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมา ดี ไอ วาย ห้อง live stream อีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่ค่อนข้างแคบแล้วพอเวลาผม live stream เนี่ยหลายๆคนน่าจะเห็นกันไปแล้วเนาะว่าเสียงมันจะมีแบบอาการเสียงก้องๆนิดนึงผมก็เลยสั่งฟองน้ำมานะครับผมเป็นฟองน้ำแผ่นซับเสียงเนี่ยแหละจริงๆมันมีหลายลายนะครับเป็นลายรังไข่ลายนู้นลายนี้ลายนั้นอะไรแล้วแต่แล้วแต่เราชอบแล้วก็ซื้อมาแปะเดี๋ยวผมจะลองดูเหมือนกันว่ามันแปะแล้วมันจะช่วยเรื่องของเสียงก้องหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมก็ไปเจอมาในแฟนเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวใครสนใจแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาแปะแผ่นรังไข่กันเลยดีกว่าว่าหน้าตาแปะออกมาแล้วเนี่ยจะสวยแค่ไหนผมจะแปะแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วเสียงจะหายก้องหรือเปล่ารอดูกันไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดนึงพอดีเราตั้งกล้อง time lapse ไว้แบตแม่งหมดทำให้ไฟล์เสียนะครับก็ขอตัดภาพมาเป็นตอนเสร็จแล้วแล้วกันตีนก็ตอนนี้แปะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกจุดห้า แผ่นนะครับยี่สิบหกจุดห้าแผ่น
ไม่จุดห้าดิเหลือสองเห็นไหมมันเหลือสอง
ยี่สิบหกจุดสามห้า แผ่นนะครับใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบหกจุดสามห้า แผ่นแต่พอติดเสร็จแล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันก้องเปลี่ยนไปคนละแบบคือผนังฝั่งนี้มันไม่มีอะไรซับเสียงนะครับผนังฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรซับเสียงแต่ว่าฝั่งนี้มันดูดเสียงดูท่าว่าเราอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะต้องแปะฝั่งนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงหรือว่าแปะด้านบนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้เสียงที่มันแบบมันวิ่งไล่ขึ้นไปเนี่ยให้มันหายก้องกว่านี้นะครับแต่ก็อันนี้รู้สึกแบบเหมือนห้องใหม่อะลองดูดิก็ประมาณนี้ครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวต่อไปเราไป set up green screen ฉากหลังกันดูดีกว่าครับว่าพอ set up green screen เสร็จแล้วจะเป็นยังไงไป ก็นี่นะครับผมสิ่งต่อมาก็คือจะเป็นตัว green screen ซึ่งอันนี้ก็เป็นของ Elgato ที่รอบที่แล้วผมรีวิวไปเนาะว่ามีของมาส่งนะครับซึ่งเขามี green screen อยู่สองแบบตัวนี้เป็นแบบ เอ็ม ที อีกแบบหนึ่งนะครับเขาจะเป็นแบบเหมือน stand ตั้งไว้ที่พื้นแล้วเราก็ชักปื๊ดออกมาปุ๊บเราปล่อยมันก็จะเป็นวางตั้งนะครับแต่ว่าตัวนั้นอ่ะมันมีขนาดความกว้างอยู่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับแต่ว่าตัวนี้มันมีความกว้างถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนแต่มันจะไม่ใช่เป็นแบบชักจากพื้นเขาจะเป็นแบบต้องเจาะยึดกำแพงแล้วก็ดึงรูดลงมานะครับผมก็เดี๋ยวมาแกะกล่องแป๊บหนึ่งมา เฮ้ยอันเล็กอยู่ อ่ะก็นี่นะครับแกะกล่องออกมาเสร็จเรียบร้อยเป็น green screen นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเขาจะมี อ่าสลับด้านแป๊บหนึ่งมันจะแขวนอยู่ท่านี้นะครับผมโดยเขาจะมีห่วงอยู่ฝั่งนี้นี่นะครับเป็นห่วงที่เอาไว้สำหรับเกี่ยวก็เราไปทำเป็นตะคงตะขออะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมีรูด้านหลังตรงนี้นี่นี่นะครับผมก็จะเป็นรูที่เหมือนกับว่าเอาไว้เจาะตะปูยึดต่างๆนะครับก็สามารถยึดได้พอเรายึดกับกำแพงเสร็จเนี่ยมันก็จะอยู่อารมณ์ประมาณตำแหน่งอย่างนี้นะครับพอเราจะใช้งานปุ๊บเราก็ดึง ปึ๊บนี่ก็จะพร้อมใช้นะครับก็จะเป็น green screen ถ้าเราจะเก็บเราก็แค่ดึงกลับชวบก็ประมาณนี้มันแค่ green screen ไม่ได้มีอะไรเยอะเดี๋ยวเราไปติดด้านนู้นกันดีกว่ามาโอ้ฟาดทีวีแตก ฮาเลยครับคลิปนี้ล้านวิวฟาดทีวีแตกนี่ครับตำแหน่งที่ผมคิดไว้นะครับว่าจะเอามาติดก็คือกะว่าจะยึดกับชั้นตรงนี้แล้วก็เอาไว้ดึงใช้งานนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอหาน็อตยึดหาอะไรเกี่ยวก่อนโอเค อ่ะตอนนี้ก็ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เจาะน็อตเข้าไปที่แท่นวางนะครับชั้นวางของสองฝั่งเลยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้พอดีรูฝั่งนี้มันมีรูของชั้นอยู่แล้วผมก็เลยใช้รูเดิมแล้วก็ใช้น็อตเกลียวปล่อยนะครับแล้วก็ใช้ตัวเมียตัวผู้ขันเข้าให้มันยึดแล้วก็ฝั่งนี้ผมใช้สว่านเจาะเข้าไปนะครับพอเจาะเข้าไปเสร็จปุ๊บผมก็ใช้น็อตที่มันมีตัวผู้ตัวเมียขันเข้าเพื่อล็อกกับชั้นนะครับตอนนี้ก็แขวน green screen เสร็จแล้วพอแขวน green screen เสร็จปุ๊บตรงนี้เวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็แค่ดึงออกมานี่เรียบร้อยฉากหลังของเราเวลาเราจะ live stream แล้วก็เป็น green screen ได้นะครับถือว่าทำง่ายๆแต่ไม่ต้องตกใจทำไมเสื้อผมเปลี่ยนพอดีเมื่อคืนถ่ายกันดึกแล้วนะครับผมก็เลยเอ้ยมาเจาะตอนเช้าดีกว่าพอดีเกรงใจข้างบ้านเขานะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยสำหรับ green screen ส่วนวิธีการใช้งาน green screen เนี่ยเอาจริงๆคือหลักการง่ายมากนะครับเวลาเราทำ live stream เรา XSplit เราอะไรพวกนี้ใช่ไหมให้เราใช้วิธีการดูดสีเขียวออกเราดึงสีเขียวดึงอะไรที่มันเป็นสีเขียวออกไปให้หมดเวลาเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะหายได้พยายามหาอย่าให้ร่างกายเนี่ยมันมีตัวสีเขียวนะครับเดี๋ยวใครที่อยากดูว่าเวลาทำ live stream green screen เนี่ยจะสวยยังไงเดี๋ยวรอติดตามในแฟนเพจ Extreme ไอ ที นะครับ ก็วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับกับ ซี พี ยู กล่อง เน็ก ที่หลายๆคนเรียกกันถามกันเข้ามาเยอะมากว่ามันคือ ซี พี ยู อะไร ซี พี ยู ปลอมหรือเปล่ามันใช่ของแท้ไหมการรับประกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันนะครับ สำหรับ อี พี สาม เทปนี้นะครับขอสั้นๆง่ายๆแค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนก Extreme ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี สี่ กับเปิดรังโจร อี พี สี่ สำหรับ อี พี สาม ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ